สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด รอไปก่อน กกต.เรียกข้อมูลเพิ่ม ยังไม่เคาะรัฐบาลขอใช้งบกลาง หมื่นล้านช่วยค่าไฟ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.กล่าวว่าจากกรณีคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้กระทรวงพลังงานทำเรื่องขอรับงบประมาณกลาง หนึ่งหมื่นสี่ร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท สำหรับดำเนินการมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้า ที่ประชุมกกต.ได้พิจารณาแล้วเห็นว่ากกต.มีประเด็นคำถามที่จะให้สำนักงานงบประมาณและกระทรวงพลังงานชี้แจงข้อมูลเพิ่มเติมประกอบพิจารณาของกกต.เพิ่มเติมให้ครบถ้วนในประเด็นเหตุผลความจำเป็นเร่งด่วนหลักการดำเนินการตามระเบียบว่าด้วยการบริหารงบประมาณรายจ่ายงบกลาง และพรบวินัยการเงินการคลัง ในการขอใช้งบประมาณจึงขอให้กระทรวงพลังงานตอบกลับมาภายในสองวันเพื่อนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมกกต.อีกครั้งในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ จากการสอบถามผู้แทนกระทรวงพลังงานระบุว่าหากพิจารณาในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ก็ไม่มีผลกระทบต่อความเร่งด่วนในการดำเนินการดังนั้น จึงมีมติให้สำนักงานงบประมาณและกระทรวงพลังงานชี้แจงข้อดังกล่าวมายังกกต.ภายใน สิบสอง พฤษภาคม เพื่อให้กกต.แต่ละคนศึกษา และประชุมพิจารณาอีกครั้งในช่วงเช้าวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ความคืบหน้าล่าสุดเรืองไกรหอบหลักฐานร้องกกต.สอบพิธาถือหุ้นสื่อยื่นปปช.ฟันซ้ำ เมื่อ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ ยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง ขอให้ตรวจสอบถึงกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล มีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม หรือไม่ เนื่องจากมีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชน จำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้น ว่า ตนใช้เวลาตรวจสอบเรื่องนี้ ห้า วัน เสียเงินไปหลายพันบาท เพื่อคัดกรองเอกสารกรมพัฒนาธุรกิจการค้านายเรืองไกรกล่าวต่ออีกว่า หลังได้ข้อมูลจากบุคคลซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นบริษัท ไอ ที วี แล้ว ได้พบหลักฐานตามเอกสาร บมจ.จุดหก ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าส่งมาว่า ณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพิธายังคงเป็นผู้ถือหุ้น มีชื่อถือหุ้นจำนวนดังกล่าวอยู่ และบริษัท ไอ ที วี เป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจสื่อ และมีรายงานการประชุมล่าสุดที่มีผู้ถือหุ้น ถาม ผู้บริหารว่าบริษัท ไอ ที วี เป็นสื่อหรือไม่ ซึ่งผู้บริหารตอบว่า เป็นบริษัทสื่อจึงจำเป็นต้องร้องให้กกต.ตรวจสอบนายเรืองไกรกล่าวว่าการที่นายพิธาระบุว่าได้ชี้แจงต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ประพฤติมิชอบหรือปปช.ก็ขอบคุณเพราะถือเป็นการยอมรับและแบ่งรับแบ่งสู้เป็นเรื่องที่ดีแม้จะระบุว่าหุ้นดังกล่าวไม่ใช่ของตนเองเป็นกองมรดกและตนเองนั้นเป็นผู้จัดการมรดกเท่านั้นแต่อยากให้ดูรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม เขียนเพียงว่าผู้สมัครจะ ลงสมัครสสต้องไม่เป็นผู้ถือครองหุ้นสื่อเท่านั้นส่วนที่นายพิธาอ้างว่าได้หารือและชี้แจงกับปปช.แล้วนายเรืองไกรกล่าวว่า เป็นกฎหมายคนละฉบับกันเพราะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติการลงสมัครสส สิ่งที่นายพิธาอ้างน่าจะเป็นเรื่องของการถือครองหุ้นและแจ้งบัญชีทรัพย์สินโดยตนได้ไปตรวจสอบการแจ้งบัญชีทรัพย์สินของนายพิธาระหว่างดำรงตำแหน่งสส ก็ไม่พบว่ามีการแจ้งหุ้นดังกล่าวต่อปปช.ช่วงเช้าที่ผ่านมาจึงได้ไปยื่นคำร้องต่อปปช.ให้ตรวจสอบว่านายพิธาแจ้งบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จหรือไม่ ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกคอมเมนต์ว่า ไม่สอบประยุทธ์บ้างเหรอคอมเมนต์ทำมานะครับคอมเมนต์ว่าหาเสียงอยู่สะพานพระรามแปดทำผิดคนเดียวก็ต้องยุบพรรคค่ะคอมเมนต์ทำมานะครับคอมเมนต์ว่ามาดูความเร็วในการทำงานของกกต.กันครับ คอมเมนต์ทำมานะครับคอมเมนต์ว่าเขาเลิกกิจการไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วค่ะ แค่ยังคงมีเรื่องฟ้องร้องกันอยู่สติด้วยสลิ่มคอมเมนต์ทำมานะครับคอมเมนต์ว่าไม่ยื่นสอบสิ่งที่กกต.ทำพลาดในวันเลือกตั้งล่วงหน้าบ้างเหรอ คอมเมนต์ทำมานะครับคอมเมนต์ว่าน่าจะทำให้เรียบร้อยสู้ๆคอมเมนต์ทำมานะครับคอมเมนต์ว่า เข้าทางกกต.รีบทำงานเลยทีนี้น่ะ คอมเมนต์ทำมานะครับคอมเมนต์ว่าสอบประยุทธ์บ้างหาเสียงอยู่สะพานพระรามแปดค่าไฟเงินภาษีประชาชนทั้งนั้น ความคืบหน้าล่าสุดนิพิฏฐ์พลังประชารัฐเชื่อพิธาน่าจะรอดปมหุ้นสื่อ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุข้อความตอนหนึ่งถึงกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลถูกฟ้องร้องปมหุ้นสื่อดังนี้ นี่อ่านข่าวคุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเรื่องถือหุ้นสื่อผมไม่ได้ตามรายละเอียดเพียงจับประเด็นได้แต่คิดว่าคุณพิธาน่าจะรอดในเรื่องนี้ ใครอยากรู้รายละเอียดไปอ่านคำพิพากษาคดีแดงที่ลตสสขจุดที่ ยี่สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห หกสิบหก ลงวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างนายชันชัย อิสระเสนารักษ์ ผู้ร้อง ผู้อำนวยการการเลือกตั้ง เขตเลือกตั้งที่สอง จังหวัดนครนายก ผู้คัดค้าน ก็พอจะมีประเด็นให้คิดต่อไป ได้ ผมไม่ค่อยชอบคุณพิธาเท่าไหร่หรอก ถ้าจะว่าไปน่ะ ก็แค่พูดเก่ง หน้าตาหล่อ ส่วนการทำงานการเมืองผมว่าเกินครึ่งที่พูดน่ะ ทำไม่ได้หรอก แต่เรื่องกฎหมายนี่น่ะ มันไม่มีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล มันมีเพียงการอำนวยความยุติธรรมอย่างเสมอภาคเท่ากันเอง ผมตรงไปตรงมาอย่างนี้แหละ ซึ่งภายหลังนะครับ ที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่ากระบวนการยุติธรรมในยุคนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ ครั้งหนึ่งนายกทำกับข้าวออกทีวียังโดนปลดได้เลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ไม่ออกความเห็นก็ไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอกนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าพูดเก่งหน้าตาหล่อ ส่วนการทำงานการเมืองผมว่าเกินครึ่งที่พูดน่ะทำไม่ได้หรอก พี่พูดถึงคุณพิธาหรือว่าอภิสิทธิ์ครับ ผมน่ะสับสนนิดหน่อย คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า แต่ผมน่ะไม่เชื่อกระบวนการยุติธรรมของไทยยุคนี้ครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าเห็นพรรคเก่าแก่ต่างคนต่างแยกย้ายหนีกันเยาะน่ะช่วยตอบหน่อยครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าแล้วคุณน่ะเก่งนักหรือที่พูดน่ะอย่างคุณน่ะไม่ครึ่งเขาหรอก คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าถ้ารอดมาน่ะรวมไทยสร้างชาติน่าจะมีหนาว ความคืบหน้าล่าสุด วิษณุแจง ปมทักษิณพร้อมกลับมารับโทษ ชี้ คดีไหนถึงที่สุดแล้วต้องเข้าคุกเลย ระบุเรื่องควบคุมตัวนอกเรือนจำ แค่นโยบาย เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์หลังการประชุมคณะรัฐมนตรี ถึงกรณีที่คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ทวิตข้อความขออนุญาตกลับประเทศไทยในเดือนกรกฎาคม และพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายนั้น จะต้องกลับมารับโทษตามกฎหมายหรือไม่ ว่าเท่าที่ตนจำได้ คดีของคุณทักษิณมีอยู่สามประเภทคือ หนึ่ง คดีที่ศาลตัดสินแล้ว และคุณทักษิณไม่ได้มารับโทษ สอง คดีที่ศาลยังไม่ได้ตัดสิน สาม คดีที่ศาลตัดสินแล้วว่าคุณทักษิณไม่มีความผิด ดังนั้น ต้องดูว่าคดีของคุณทักษิณเข้าข่ายประเภทใด แล้วต้องดำเนินการไปตามคดีประเภทนั้นๆ เมื่อถามว่าคดีที่ศาลตัดสินให้จำคุกแล้วนั้น คุณทักษิณสามารถยื่นขอประกันตัวได้หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่า ก็ต้องติดคุก จะไปยื่นขอประกันตัวไม่ได้ จึงต้องรับโทษอย่างเดียว เหมือนกับที่ไปฟังคำพิพากษาและศาลตัดสิน พอศาลตัดสินก็ไม่ต้องประกันแล้ว เพราะถือว่าคดีถึงที่สุด จากนั้นต้องเข้าสู่การควบคุมตัวของทางราชการ อย่างที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนที่แล้วเคยให้ข่าวว่ามีแนวคิดให้ควบคุมตัวนักโทษที่ไหนก็ได้ โดยไม่จำเป็นต้องเป็นที่เรือนจำ โดยประกาศให้เสมือนเป็นเรือนจำ ซึ่งเรื่องนี้เป็นแค่นโยบายยังไม่มีการดำเนินการอะไร ผู้ต้องโทษจึงต้องเข้าสู่สถานควบคุมของทางราชการ ควบคุมตัวที่บ้านไม่ได้ ผู้สื่อข่าวถามว่าเมื่อคุณทักษิณกลับเข้าประเทศแล้ว จะมีกระบวนการทางกฎหมายใดที่เอื้อต่อคุณทักษิณหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าตนไม่รู้ มาถามอะไรที่ตน ขอให้ไปถามที่ทนายของคุณทักษิณ